ครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มาครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมเจ้าวัวทองกันอีกแล้วนะครับนะก่อนจะรับชมนะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะกดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะครับ มา ก่อนหน้านี้ก็ทุนหลักร้อยนะเพื่อนๆนะ วันนี้ก็ขอมาไฟกันหน่อยฮะทุนหลักพัน อ่ะมาดูกันดีกว่าวันนี้นะครับนะทุนโอ้โหเกือบ สองพัน นะตีกลมๆแล้วกัน สองพัน นะหนึ่งเก้าเก้าห้า นะ ขาดห้าบาทนิดๆนะครบ สองพัน อ่ะเรามาดูกันดีกว่าฮะ วันนี้ว่า เราจะไปไฟกันได้หรือเปล่าเพื่อนนะ ยังไงก็กด subscribe ติดตามให้ด้วยนะฮะเริ่มมาที่เบสสิบก่อนเพื่อน มาครับ ลองดูกันฮะ เอฟ ซี หลายๆคนก็ติดตามวัวทองกันมานะ ยังไงก็บอกเลยว่า วัวทองนี่มันสุดฮะ <laughs> อ่ะจัด auto สามสิบเอ้ย bet สามสิบ auto สิบก่อนมา ต้องบอกว่าเป็นเกมที่คุณภาพจริงๆนะเพื่อนๆนะใครที่ เอ่อติดตามสายวัวทองนะฮะ Fortune Ox บอกเลยว่า ช่องนี้นะฮะ ติดตามได้นะครับนะ มันสุดฮะ โอ้โหมีขางนิดนึงอ่ะ auto สามสิบเพื่อน bet สามสิบ auto สามสิบ มันต้องมาสักดอกบ้างแล้ววะนะ มาเร็วจบเร็วก็ดีฮะแต่กลัวว่าไม่มาแล้วจะต้องหมดโดนซีไอเวน เรียบร้อยฮะไม่ <laughs> ไม่มา เอาแล้วฮะเล่นแล้วเพื่อนอัดเป็นสามสิบ โดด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 เรียบร้อยมา ทุนหลักพันวันนี้จัดกันเลยฮะทุนเยอะก็สู้ได้เยอะทุนน้อยก็สู้ได้น้อยนะเพื่อนนะ อยู่ที่ว่าใครสะดวกแบบไหนแล้วกันนะฮะวันนี้ก็ขอจะทุนเยอะเรียบร้อยครับผมเป็นสามสิบ auto สามสิบ ก็คูณสิบไปเลยดิเพื่อน หวานเชียวฮะ <laughs> โอ้โหเอาฮะสามพันนะเพื่อนเอ้ย ทุนพันก็สู้ได้ง่ายหน่อยฮะ ทุนร้อยก็เหนื่อยหน่อยในการปั้นนะฮะ ธรรมดาเพื่อนๆนะ ใครที่เข้ามาลิ้มลองสาย โอ เอ็กซ์ บอกเลยว่าโอ้โหส่วนใหญ่ก็จะติดใจทุกราย นะ เป็นเกมที่ไม่ต้องลุ้นอะไรมากฮะวัดว่าเข้าไม่เข้าแค่นั้นเอง นะครับนะ ยิ่งทุนเยอะเกมนี้นะครับบอกเลยว่า ทำกำไรได้ค่อนข้างดีนะฮะ ในการวัดเบ็ดนะฮะ โอ้โหก็อยู่กันมาสามปีนะ บอกเลยว่าที่นี่ช่องนี้ก็โอ้โหนานนะฮะ ก็ลองดูกันฮะ ว่าจะเข้าอีกหรือเปล่านะเพื่อน bet ห้าสิบจัดไป ใครอยากเข้ากลุ่มนะอย่าลืมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะเพื่อน นะเออมาพูดคุยกันได้ อย่าบอกว่าโดนเรียบร้อยโดนไปห้าสิบแล้วเพื่อนเอ้ยเอา มารุ้นมาดูกันอีกรอบเพื่อน บอกเลยว่า Fortune Ox ของแท้เพื่อน ไม่ต้องลุ้นวายไม่ต้องลุ้นอะไรมาก ลุ้นว่าลงหรือไม่ลงคูณสิบไม่คูณสิบเท่านั้นเองฮะยิ่งลงตัวแพงบอกเลยหวานเจี๊ยบมาอีกแล้วสองแดงเพื่อน เรียบ เรียบร้อยฮะโอ้โหเป็นห้าสิบสองแดง ของแท้เพื่อนโอ้โหบอกเลยว่า โอ้โหมั่นคงปลอดภัยจริงๆฮะ <laughs> ที่นี่ ยุคเก่าก็ยัง จ่ายดีนะ สุดยอดนะฮะ อยู่กันมานานนะ ก็ยังจ่ายแบบดีแบบปกติจ่าย จ่ายง่ายฮะจ่ายง่ายนะ แต่ก็อยู่ที่บางเวลาบางวันบางโอกาสนะฮะ บางวันก็แข็งนะก็ต้องดูให้ดีฮะบางวันก็จ่ายจ่ายดีช่วงเวลาไหนจ่ายดีนะฮะ ก็สามารถติดตามกันได้นะฮะเออในช่องก็จะบอกบางครั้งก็ช่วงไหนแข็งวันไหนแข็งช่วงเวลาไหนดีไม่ดีนะฮะ อ่ะใครที่เข้ามาติดตามก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะฮะ ประมาณนี้พอไหมเพื่อนน่าจะพอนะ อ่ะกดเล่นๆสักสิบ auto ไปลองดูดิว่าจะมาหรือเปล่า เผื่อมาโอกาสฟลุก ว่าเอาไว้ติดหมื่นดีกว่าเพื่อนคืนนี้เอาไว้ติดหมื่นนะอ้าวมาลองดูอีกสามสิบ auto ดิ มาหรือเปล่าฮะ สายวัวถ้าเกิดว่ามาทุนหนักเนี่ยบอกเลยว่าโอกาส กำกำไรกลับไปเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะแน่นอนนะฮะ ทุนหลักร้อยน้อยๆเป็นไงเพื่อนบอกแล้วว่า นะฮะ ทุนหนัก แค่ก้อนทองลงเนี่ยก็หวานเจี๊ยบแล้วฮะ นะ ข้อดีของทุนหนักแค่นี้เองฮะสาย โอ เอ็กซ์ ไม่ยากนะฮะแต่ทุนน้อยก็สามารถทำได้แต่ว่าเหนื่อยหน่อยแค่นั้นเองนะครับนะ ไม่ต้องซื้อไม่ต้องรุ้นนะ ลุ้นแค่ สิบหรือไม่สิบเรียบร้อยเราเลิกเลยเพื่อน โอ้โหเพื่อนเออต้องยอมรับฮะว่าวันนี้ หัวทอง สุดจัดฮะ คือจะเขาเรียกว่ายังไงนะต่อให้เราแพ้อีกวันหนึ่งนะอีกวันหนึ่งมันก็จ่ายฮะ เอาจริงฮะดูช่วงเวลากลางวันไม่จ่ายกลางคืนอาจจะมาฮะ ก็ต้องลุ้นก็ต้องดูเช็คไปด้วยนะฮะ ช่องเราก็จะบอกให้นะว่า ช่วงไหนมาไม่มา เวลาไหนนี้ไม่ดีนะฮะ อาจจะเข้ากลุ่มก็พูดคุยสอบถามกันได้นะครับนะหรือว่าทักส่วนตัวมาได้นะครับนะ โอ้โหวันนี้เป็นไงล่ะเพื่อน ก็ ฟันกำไรได้อีกแล้วนะเช่นเคยนะ โอ้โหบอกเลยว่าไม่ธรรมดาสำหรับคืนนี้เจ้าวัวนะครับผมโอ้โห จ่ายแบบสุดยอดมากเลยนะเพื่อนนะ อ่ะโอเคผมใครชอบคลิปนี้นะครับนะอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe นะฮะกดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะครับไม่แนะนำมาเล่นตามรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมอย่าลืมลิงก์แรกใต้คอมเมนต์นะครับบ๊ายบาย